เฮสนั่นติดเทรนด์ทวิต พีพี อิงฟ้าโคจรเจอกัน เคมีเคใจเกินต้าน เห็นแค่ภาพฮอตพุ่งติดเทรนด์ บอกเลยว่าโซเชียลแตกเมื่องานนี้สองซุปตาร์ดัง โคจรมาเจอกันครั้งแรกระหว่างอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และนักร้องนักแสดงคนเก่งพีพีกฤษฏ์กับโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของค่าย GDH โดยล่าสุด Facebook GDH ได้เผยภาพพีพีอิงฟ้าและผู้กำกับดังบอสนฤเบศกูโน โดยระบุข้อความว่าเตรียมพบกับโปรเจกต์ใหม่ของพีพีกฤษฏ์ อิงฟ้าวราหะ และผู้กำกับบอสนฤเบศกูโนใน GDH Line Up 2023 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่นี่เร็วๆนี้ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโลกออนไลน์ ส่งผลให้แฮชแท็ก GDH Line Up 2023 พุ่งทะยานติดเทรนด์อันดับ 1 ทวิตเตอร์ไทยในเวลาอันรวดเร็ว